สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับบ่าวบอย Channel เนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง นั่นว่างานหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ เลยว่างแน่เนาะอีกอย่างหนึ่งก็ฝนตกพี่น้อง แล้วก็ งานที่บอกว่างานหลายนี่ก็คือ อ่ามาเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ด ไอ้ห้างปลูกต้นไม้เนาะ ก็ให้กับลูกพี่ก็เลยบ่ว่างเนาะต้องเชื่อม ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกก็เลยเชื่อมเชื่อมบ่ได้เนาะ ก็มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าช่อง บ่าวบอย Channel ก็นานเลยเนาะบ่ได้อัดคลิปลงเนาะ ก็มื้อนี้มาปลูกกล้วยพี่น้อง ก็นอกจากฝนตกที่ว่าเชื่อม บ่ได้เนาะก็มาปลูกกล้วยเนาะ นี่เนาะหญ้าก็ขึ้นหลายพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยนี่สิตัดออกหมดเลยพี่น้อง มาเบิ่งเนาะกล้วยที่ปลูกพี่น้อง มาเปลี่ยนหมองมันตายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้องกล้วยที่จะปลูกมื้อนี้ ต้นใหญ่อยู่ลูกมัน นี่แหละมาเปลี่ยนหมองนี้ มันตายพี่น้อง โอ้ย บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะบรรยากาศอยู่สวนก็ได้หญ้าก็เต็ม นะ บ่ได้ตัดหญ้าเลย นั่นว่าเฮ็ด คือว่าแหละเฮ็ดห้างปลูกต้นไม้เนาะ อยู่ลม ทางนั้น ตอนนี้ฝนตกอยู่พี่น้องถ่ายตอนฝนตกนี่แหละ บรรยากาศเย็นดีเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงพี่น้อง สามโมงจะสี่โมงนะ หญ้าเขียวเลยเว้ย เนี่ยต้นนี้มันตายพี่น้อง เลยต้องขุดโอ้ย โอ้ย มีหยังมากินมัน บ่มีหยัง ต้นมันอ่อนพี่น้อง ก็เลยตาย เวลาขุดเลยพี่น้อง อู้ลึก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้องต้นนี้ ยานี่ก็บริทายเนาะเพราะ อ่าสิขุดดินน้ำนะทายยากอยู่คนเดียว เดี๋ยวไปเอามาปลูกเพิ่มเนาะ กูแหละไปเอาทางไหน พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะบนเอาลูกกล้วยเนาะ อยู่คลองเล็กหมดเลยพี่น้อง ไปเลย มันกระตกพี่น้องตัดหญ้าก็สิบ่ได้ โอ้กอไผ่ก็ใหญ่เลยเว้ย ลูกพี่เขาปลูกอิหยังใส่ นี่พี่น้อง ฝนตกบ่แห้งพี่น้องตกยิ้มยิ้ม แล้วไปทางนี้แหละ อันนี้มองจอดรถพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง อยู่บ้านเคยลิ้นนะ เดี๋ยวจะเป่าเบิ่งอ๋อ เป่าบ่ได้วะ โอ้ยหาบ่เห็นหรอก <laughs> เดี๋ยวเอาลูกกล้วยมาปลูกเพิ่มพี่น้อง มักเฟืองมักเฟือง ต้นหินฝรั่ง เนี่ย ผักติ๋วผักหยังก็มีเด้อพี่น้องเด้อ กินกับหลับผักกระโดนก็มี กินกับหลับปูหลับปลาเนาะ เฮ้ยหลับปูบ่มี หลับปลา ปูก็ตำเจียวแล้วงานนี้ โอ้ยจักสีห้องยัง เหลือตัวเดียว ตายหมดหมากัด อู้น้ำแห้งเลย ว้า น้ำบ่มีเลยตรงนี้ โอ้แห้ง นี่ลูกกล้วย ตรงนี้เอาไว้มันวะ เอาไว้ดีกว่า เอาไว้กินหมาก เดี๋ยวหาเบิ่งเท่านี้ ต้นมะละกอ ต้นมะคุง นี่นี่นี่ ต้นน้อยๆนี่ ที่ขุดถิ่มอยู่แล้ว เอาไปปลูกเติม มะพร้าวพี่น้องมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม อู้กล้วยเหียนี่ เอ็นลงมาเลย เราไปท่านให้ตัดเลย เดี๋ยวมะพร้าวพี่น้อง จะใช้เบิ่ง ไป ที่จะบ่เห็นหรอกมืด อืม เดี๋ยวขุดกล้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้บาวบอย Channel เนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงมาบ่อยๆเนาะ บ๊ายบาย